สวัสดีครับ บางครั้งชีวิตพนักงานรับโทรศัพท์ก็ลำบากเหมือนกัน เช่น ในกรณีที่มีใครขอข้อมูลซึ่งเป็นความลับ หรือไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกทราบ ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณจะพูดว่าอย่างไร ที่แน่นอนคือต้องเริ่มต้นด้วย I'm sorry ในความหมายว่าขอโทษ I'm sorry และต่อด้วย I'm not allowed to release that information. I'm not allowed to release that information. ผมไม่ได้รับอนุญาตให้บอกข้อมูลนั้น To be allowed แปลว่าได้รับอนุญาต ดังนั้น I'm not allowed หมายถึงผมไม่ได้รับการอนุญาต To release แปลว่าปล่อย มักจะใช้กับคำว่า information. Information คือข้อมูล Release that information แปลว่าให้ข้อมูลนั้น I'm not allowed to release that information. ผมไม่ได้รับอนุญาตให้บอกข้อมูลนั้น พูดตามผมนะครับ I'm sorry. I'm not allowed to release that information. อีกครั้งหนึ่งครับ I'm sorry. I'm not allowed to release that information. ยังมีประโยคอื่น ๆ ที่จะช่วยคุณในสถานการณ์แบบนี้ ขอคุยคราวหน้านะครับ